While me do my two step.
สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอวิธีการปลดล็อก รุ่นนี้นะครับ ก็คือ vivo y11 นะครับ อันนี้เรามานำเสนอวิธีการปลดที่เราอัปเดตกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปมาลงให้ดูนะครับ วันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ เนื่องจากว่ามีเครื่องเข้ามาปลดพอดีเลยนะครับ อันนี้ติดล็อกเครือข่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ค้างนี่นั่นนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ ให้เราเปิดฝาหลังออกมานะครับ แล้วก็ ถอดแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ เราจำเป็นจะต้องทำ test point จิ้ม EDL เพื่อทำการ unlock bootloader นะครับ อันนี้ผม unlock bootloader แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ flash ROM เลยแล้วกันนะครับ ก็วิธีการมันก็ไม่ยากนะครับ ก็เข้าโหมด fastboot นะครับ หลังจากเข้า fastboot mode แล้วนะครับ เราก็ เสียบสาย USB เข้าไปนะครับ แล้วก็มารันโปรแกรม ตัวนี้นะครับ นี่คือโปรแกรมที่ผม เขียนให้มันแฟลชไฟล์พวกนี้เข้าไปนะครับ เมื่อก่อนนี้เราใช้ไฟล์ตัวนี้แหละ ตัวเดิมนี่แหละในการจัมป์สาย isp เข้าไปแฟลชนะครับ เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นแล้วนะครับ ก็สามารถทำได้อย่าง รวดเร็วนะครับ ก็จบงานไวอะไรไวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะรอให้เขาแฟลชโปรแกรมไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับ แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง แก้ปัญหา1เลยติดล็อกเครือข่ายนะครับ 2ติดล็อกหน้าไม่ให้ใช้นะครับ หน้าค้าง ชำระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ10 นาทีอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้โปรแกรมนะครับแฟลชเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องมือถือของเราก็จะบูตขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ เป็นคำสั่งที่เราเขียนเอาไว้แล้ว จากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการล้างข้อมูลเดิมออกไปนะครับ อันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่เอามาทำนะครับ ก็คือต้องทำใจว่าตัวเครื่องของคุณเนี่ยอาจจะต้อง ถูกล้างข้อมูลของเดิมออกไปหมดเลยนะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ มันมีวิธีการเดียวนะครับ ก็ต้องทำใจเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพอมันล้างไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะให้เราทำการกดเคลียร์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กดเคลียร์ซ้ำ นะครับ หลังจากตัวเครื่องล้างตัวเองเสร็จแล้วนะครับ เราก็รอ นะครับ รอให้เครื่องบูตไปยังหน้าตั้งค่า setup ตัวเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะกด setup ตัวเครื่องเพื่อไปยังหน้าหลักครับ ตัวไฟล์นั้นเป็นไฟล์แบบอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นพวกค่าติดล็อก Gmail ต่างๆ อะไรพวกนี้มันก็หายไปด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็รีบูตมาแล้วนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของ vivo ครับ เขาจะบูตนานนะครับ กดข้ามได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ fastboot ในการเคลียร์ในส่วนของ FRP ออกไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นช่างก็จะรู้นะครับว่า FRP คืออะไรนะครับสำหรับช่างท่านใดที่ต้องการไฟล์ตัวนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวกลุ่มเนี่ยก็เปิดกลับมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูในเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ จะสังเกตว่าเป็นรุ่นของเวอร์ชันซอฟต์แวร์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็จบงานครับผม